สวัสดีครับผม Smirnoff Attack ครับ วันนี้จะมาสอนวิธีแก้ปัญหา การชำระเงินไม่ได้นะครับ คือชำระเงินไม่สำเร็จนะครับ ไปดูและทำตามได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับกดให้ Copy Link นะครับ ก็ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่นะครับสัก5หน้าต่าง จากนั้นกดชำระเงินนะครับ ให้ชำระเป็นตัวเลขกลมก็ได้นะ จากนั้นกดยืนยันเลยนะครับ ครับ ลอง เฟซดูนะครับ ชำระเงินได้เลยนะครับ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมครับตัดทีละนิดหน่อยครับ บางทีก็มันจะแบบรอมันอัปเดตหน่อยนะครับ refresh แล้วนะครับ ชำระได้เงินได้ปกติแล้วนะครับ กลับมารันเหมือนเดิมแล้วนะครับ หาก สงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ